สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดประจักษ์ชัยไหทองคำแต่งเพลงให้ลุงพลเรียกได้ว่าคงต้องตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีของน้องชมพู่ซึ่งก็มีหลายคนตกเป็นผู้ต้องสงสัยหนึ่งในนั้นก็คือลุงพลแต่สุดท้ายตอนนี้ลุงพลกลับมีแฟนคลับแถมยังมีคนบริจาคเงินสร้างบ้านให้อีกต่างหากไม่พอแค่นั้นยังมีคนทาบทามลุงพลให้ไปเป็นนักร้องอีกด้วยสืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวนั้นสื่อทีวีสื่อโซเชียลตามติดทุกกระเบียดนิ้วแถมลุงพลได้ไปออกรายการทีวีดังๆเพชรสหรัฐแต่งเพลงให้รวมถึงวันที่หนึ่งกันยายนนี้ลุงพลจะไปร่วมร้องเพลงเต่างอยคู่กับจินตราพูนลาภงานไหว้สาพญาเต่างอยที่จังหวัดสกลนครโดยล่าสุดนั้นในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำขอตามกระแสดึงตลกนักร้องดังหลายปีก่อนพลพันลาวมาร้องเพลงลุงพลบอกเกี่ยวเนื้อหาสนุกสนุกคลายเครียดใครจะว่าเกาะกระแสก็แล้วแต่จะคิดในห้างไหทองคำเผยกับนักข่าวลูกทุ่งว่าคือจากกระแสลุงพลอยู่ๆผมก็นึกถึงพลพันลาวอยากจากที่ไปไหว้คำชะโนดก็เล่นเฟซแล้วทักกันแล้วชวนมาร้องเพลงลุงพลบอกเกี่ยวซึ่งผมแต่งแบบด่วนๆกับอาจารย์พยงผิวทองอาจารย์พยงคนที่แต่งสะใภ้นายกขนแขนสแตนอัพใช้เวลาแต่งเพลงสองชั่วโมงซึ่งเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสิงหาคมลงเสียงเสร็จเรียบร้อยวันนี้คือวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมและในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนี้จะถ่าย เอ็ม วี เสร็จก็ปล่อยเพลงวันอาทิตย์จะเป็นแนวลูกทุ่งอินดี้อีสานเนื้อหาบอกถึงอะไรในเพลงนี้ในห้างไหทองคำบอกว่าคือคนดังตอนนี้คือพลกกอกเราเอาพลพันลาวมาร้องเนื้อหาคือเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับชมพู่เลยรู้จักแต่ลำไยอยู่บ้านกกมีไม่รู้จริงๆเรื่องน้องชมพู่รู้แต่เรื่องลำไยประมาณนี้คือใครเครียดครับหวั่นคนจะมองว่าเกาะกระแสไหมเกาะกระแสก็ธรรมดาทุกคนก็ดังเพราะกระแสต้องทำใจนะคนอื่นเขาก็ติดต่อเรื่องงานอะไรกับลุงพลเยอะแยะเราแต่งเพลงนี้ก็ใครเครียดไปไม่ได้กระทบสิทธิ์ใครจริงๆพลพันลาวอายุจะหกสิบแล้วเขาดังมาก่อนเป็นนักร้องคนแรกในสังกัดอาสยามตอนนั้นคือ อาร์ เอส Promotion เขาเป็นพระเอก เอ็ม วี เพลงเล้าขาวสาวครูของพรชัยวรรณศรีดังสุดในอดีตครับทั้งนี้พลพันลาวอดีตคือหนึ่งในสมาชิกตลกซุปเปอร์โจ๊กเคยออกอัลบั้มอยากอายหมามีเพลงสี่วันที่เธอลืมแต่งโดยเฉลิมพลมาลคำได้รับความนิยมไม่น้อยเมื่อยุคตลกถดถอยพลพันลาวเงียบหายไปจนในห้างไหดึงตัวมาร้องเพลงลุงพลบอกเกี่ยวจับตาดูนะคะว่าจะปังกันแค่ไหนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ